เป็นการ WORK SHOP ละครเรื่องใหม่ของทางช่องได้เป็นบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในการเจอกันครั้งแรก
ครับ
บรรยากาศก็เหมือนเป็นวันแรกที่ให้นักแสดงได้มาเจอกันผู้กำกับได้มาเจอกันแต่ยุ้ยกับพี่โอ๋เนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว
อือหือ
แต่ว่านักแสดงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มน้องน้ำตาลแล้วก็พี่โอมแล้วกัน
โอ้ยอย่าเลยครับ
<laughs> วันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกค่ะ ก็ดีมีความรู้สึกว่าก่อนที่เราจะได้มาเข้าฉากกัน หรือว่าก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำวันนี้ได้มาพบเจอกันได้มาคุย
อือหือ
วาง character กันมันทำให้เราแบบหายตื่นเต้นเนาะได้มาเจอกันได้มาคุยกันได้มาลองบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
ครับ ครับผม
อือหือ
จริงๆแล้วอย่างเนื้อเรื่องมันจะเป็นไปในทิศทางไหนครับเรื่องนี้จากที่ได้สัมผัสกันมาสักครู่
เป็นยังไงคะผู้กำกับ
ก็เรื่องนี้มันจะเป็นดราม่านะครับว่าด้วยเรื่องของมนุษย์ที่ทุกคนมีเป้าหมายมีความทะเยอทะยานแล้วก็อยากไปให้ถึงจุดที่ดีที่สุดแต่ด้วยความทะเยอทะยานมากไปทุกคนก็จะเจอจุดจบแต่ละแบบนะครับ
อืม
อือหือซึ่งมันเป็นความเข้มข้นที่จะต้อง เขาเรียกอะไรนะการทะเยอทะยานพอเราคุมมันไม่ได้อะเนาะ
อือหือ
มันก็จะพาชีวิตเราอะ ให้เกิดหายนะบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวละครในทุกๆตัวเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่จะสอนคนเราได้ดีเลยล่ะครับ
ใช่
อืม
อย่างน้ำตาลนี้เป็นยังไงบ้างครับมา
แต่
WORK SHOP กับรุ่นใหญ่ด้วยหลายคนวันนี้
ก็รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกเกรงๆนิดนึงค่ะแต่ก็เคยมาเจอกับพี่โอแล้วรอบนึงแล้วก็มาเจอกับพี่ๆทุกคนครั้งแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแต่ก็รู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกมากกับการที่เราได้ลอง WORK SHOP กันเมื่อกี้แล้วก็เข้าใจในตัวละครแล้วเข้าใจในตัวละครของแต่ละคนด้วยอะค่ะอืม
เห็นว่าเรื่องนี้คือ top form มากรวมทุกคนคือ ดังหมดเลยค่ะพี่โอท่านเลือกนักแสดงไงบ้าง
ก็คุยกับพี่ฉอดนะครับว่าแต่ละตัว ในแต่ละ character เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ได้คุยกับพี่ฉอดพี่เอสแล้วเราก็วางร่วมกันว่าเอ๊ะตัวนี้บทควรจะลงกับใครตัวนี้บทควรจะลงกับใครเนี่ยแหละครับก็เลยได้สุดยอดฝีมือมารวมกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คือพออ่านบทแล้วแบบหน้าแต่ละคนลอยมาเลยใช่ไหมครับเห็นบอกว่าต้องเป็นคน
ฮะมันใช่ใช่มันใช่ก็ยังคุยกับพี่ฉอดพี่ฉอดก็จะบอกว่าเอ้ยเอ้ยคนนี้เถอะพี่เอ็กซ์ก็เออเออเออเราก็เห็นร่วมกันนะครับแล้วก็พยายามติดต่อ เอามาให้ได้
อย่างพี่ยุ้ยเองแม่ทัพของเรื่องนี้เป็นไงคะคือมาร่วมงาน
อือหือ รู้สึกท้าทายตั้งแต่อ่านบทแล้ว แล้วเมื่อกี้คุยกับผู้กำกับแล้วรู้สึกว่าพอดูแล้วเหนื่อยแน่นอน <laughs> เรื่องนี้คือแบบว่าดราม่าเข้มข้นหนักมากค่ะ
<laughs> หนักมากใช่
ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลย
อย่างตามบทค่อนข้างโตในตัวเป็นนาของ
เป็นน้าของน้ำตาลใช่
นาของน้ำตาล
ค่ะบทค่อนข้างโตแล้วก็จะมีสามีเป็นพี่วิลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะฟาดฟันกับทุกตัวละครด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสนุกอะยูว่าบทมันสนุกมากๆ
อือหือ
พี่โอมเหรอคะเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับผม โอ้โหต้องขอบคุณทางพี่เอพี่ฉอดทางอมรินทร์แล้วก็นักแสดงทุกท่านจริงๆไม่เคยร่วมงานกันเลยทั้งพี่ฟิล์มทั้งน้ำตาลแล้วก็ทั้งพี่ยุ้ยไม่เคย
อือหือ
โอ้เปิดฉากมาก็เรียกว่าเข้มข้นทุกตัวละครจริงๆยังมีอีกหลายท่าน
ใช่
ใช่
ที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันพลาดไม่ได้จริงๆก็ขอบคุณมากครับผมที่ ได้รับบทอะไรแบบนี้ครับผม
อย่างน้ำตาลเองค่ะต้องประกบกับตัวแม่พี่ยุ้ยเป็นหลานต้องยังไงบ้างฟาดฟันสู้
คือเราก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็ติดตามพี่ยุ้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ชอบการแสดงของพี่ยุ้ยมากๆเลยแล้ว <laughs> พี่ยุ้ยยังไม่ได้ ก็เรารู้สึกว่าเราเห็นเขาเล่นหรือแบบแสดงอะไรเลยค่ะเรารู้สึกอินกับเวลาที่เขาได้แสดงทุกๆตัวละครหรือในรับบทบาทที่เขาได้อะไรเงี้ยพอมาอยู่ตรงนี้เราก็อาจจะแบบขอวิชาจากพี่ยุ้ยด้วยอะไรอย่างนี้
เก่งอยู่แล้วเมื่อกี้แค่ WORK SHOP ก็เก่งแล้ว สบาย
ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ยินดี
อย่างพี่ฟิล์มครับบทเห็นว่าเรื่องนี้หนักมาก
ครับ
มีแฟนสั่ง
ก็ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยถนัดดราม่าครับเล่นแต่ comedy ครับแต่ว่าพอมาดราม่าก็เครียดนิดหนึ่งครับ
อย่างคนอ่านบทก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นแมงดากับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ใช่
เป็นไงครับพี่
ก็มันก็สนุกดีนะครับยากดีแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเวลาตอนถ่ายเนี่ยจะแบบจะดีไซน์ออกมายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าบทค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับมนุษย์ทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันแบบมันมีความเรียวเยอะมากเป็นธรรมชาติเยอะมากมันจะไม่ใช่ตัวละครที่เป็นแบบออกมาจากนิยายอะไรเงี้ยอันนี้มันคือชีวิตจริงทั่วไปของคนทั่วไป ครับ
พี่โอเองนักแสดงเห็นว่าวันนี้ก็เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยเอมี่ฮอลหลังจากไปคลอดลูกก็คือกลับมาร่วมงานกับพี่ยุ้ยยังไง
ก็ อยากทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยสนุกตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีบทบาทมีสีสันเนาะจะต้องปะทะกับหลายๆคนโดยเฉพาะพี่ยุ้ย
ใช่
อือหือแล้วก็กลับมาแล้วก็ผมว่าการจับคู่ของเขากับบอยเนาะพี่บอยก็จะ
อืม
เข้มข้นมากเส้นนี้
อย่างเรื่องนี้เห็นว่าจานด่วนปีหน้าคือพร้อมเลยลงจอ
ครับ เราก็จะทำกันเต็มที่ครับพร้อมลุย
พร้อมลุย พร้อมลุยค่ะ
ใช่
อืม
น่าจะพฤศจิเนี่ยครับเดือนหน้าเนี่ยครับน่าจะเปิดกล้องได้ครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เตรียม fitting เตรียมพวกเตรียมเนี่ย
ทุกอย่าง
ทางทีมผมก็เตรียมทุกอย่างไว้
อืม
ให้มันพร้อมที่สุด
ก็คือเทคิวให้เรื่องนี้เลยป่ะคะ
ครับ
<laughs> คำเดียวสั้นๆ
ครับ
หนักไปไหมครับค่อนข้างแบบจานด่วนแล้วก็แบบงานร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ถามว่าหนักใจไหมก็หนักใจนะครับก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราทำอะไรรีบๆมือเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษแต่โชคดีฮะที่ได้สุดยอดฝีมือมารวมกันก็จะทำให้งานมันเร็วขึ้นเราไม่ต้องมานั่งคุยกันเยอะ มันเลยเกิด WORK SHOP ตรงนี้ขึ้นด้วย
อย่างคนคาดหวังความแรงระหว่างอมรินทร์กับเชนมันจะเป็นยังไงครับพี่
ยังไงก็ มันเนาะเรื่องความแรงเนี่ยเราว่ามันไปได้นะครับมีอยู่แล้วในงานของเชนซึ่งยังไงงานของเราอะมันมีตรงนี้อยู่แล้วแต่เรื่องนี้ที่น่าสนใจกว่าคือบทมันใกล้เคียงกับมนุษย์
อืม
ใกล้ๆตัวนี้เลย
ค่ะ
ใช่
นักแสด ฝากเลยค่ะ
อ่ะ
ก็ฝากเนาะเรื่องนี้เป็นการเรื่องงานร่วมงานเรื่องแรกของยุ้ยกับค่ายอมรินทร์ด้วยกับช่องอมรินทร์ด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานใหม่ๆกับทุกๆคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันเหมือนเป็นเด็กใหม่เหมือนได้มาร่วมงานได้เจอกันใหม่ๆนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณอมรินทร์ขอบคุณพี่ฉอดขอบคุณเชนด้วยนะคะที่แบบคัดเลือกให้ยุ้ยได้รับบทดีๆบทนี้เนาะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทุกๆคนที่รอชมรับรองว่าไม่ผิดหวังกับยุ้ยและทุกๆคนในเรื่องนี้เลยฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ อ่ะต่อเลย
โอ้โหหมดแล้ว <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณทุกคนนะฮะจะขอบคุณ นักแสดงทุกท่านเลยที่โหได้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน แล้วก็ได้รับบทที่เรียกว่าเป็นอีก character หนึ่งที่มันจะเป็นตัวให้เห็นว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยไปในทิศทางไหน ทุกแต่ละคนมี character มีบทบาทที่ชัดเจนอยู่แล้ว ก็ฝากไว้ด้วยครับผมตะวันตกดินครับ
ค่ะ
อ่ะน้ำตาล
ก็สำหรับตาลนะคะก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนทั้งพี่ชอตแล้วก็ทางเชนแล้วก็ทางอมรินทร์ด้วยค่ะที่ ได้หยิบยื่นบทบาทหน้าที่ตรงนี้มาให้ตาลได้พิสูจน์ว่าแบบตาลได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกคนด้วยค่ะก็รอติดตามด้วย
พี่ปิดท้าย
ครับก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่นั่นที่น่ารักครับผม ก็ทางพี่ฉอดทางเชนทางอมรินทร์นะครับก็ดีใจผมก็ไม่ได้เล่นละครนานละ นะครับเรื่องนี้กลับมาก็ได้รับบทยากมากแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับ